เสริมดวงการเงินอย่างไรไม่ให้ขาดมือ สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิปคำแนะนำในการเสริมดวงการเงินไม่ให้ขาดมือนะครับ โดยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ราศีที่เงินไม่ขาดมือ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง เวลาแห่งประสบการณ์ สอง ราศีเงินไม่ขาดมือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่กลุ่มที่สอง ตัดสินใจ สาม ราศีเงินไม่ขาดมือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่กลุ่มที่สาม สมดุล หากใครยังไม่รู้หรือจำไม่ได้ว่าราศีของตัวเองเนี่ยเงินไม่ขาดมือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แนะนำให้กลับไปดูคลิปภาพรวมในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนนะครับ เรามาดูกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งกลุ่มนี้นะครับจะประกอบด้วยราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีตุล และราศีพิจิกนะครับ วิธีทำให้เปอร์เซ็นต์เงินไม่ขาดมือมากขึ้นนะครับ จะทำอย่างไรนะ สามสิ่งนะครับ จะทำให้เงินไม่ขาดมือมากขึ้นนะครับ อย่างแรก ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ท้าววิรุฬหกนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ อะไรก็ตามนะครับที่คุณผิดพลาดในเรื่องของการเงิน ผิดพลาดในเรื่องของรายจ่าย ผิดพลาดในเรื่องของการเอ่อลงทุนอะไรไปแล้ว หรือใช้จ่ายอะไรไปแล้วที่ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝันเกิดปัญหาอะไรก็ตาม ให้ลงมือทำใหม่ ให้แก้ไขให้ถูกต้องไม่ถึงนะครับ ทุกอย่างคุณสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูซิไพ่ขยายว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ฟุตบอลนะครับ บ่งบอกในเรื่องของการเอ่อทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนการเตะฟุตบอลนะนะ เออ มันก็ต้องมีในเรื่องของการส่งไม้ต่อ เออ การส่งลูกบอลไปกันไปกันและกันนะ ทุกๆอย่างมันเหมือนมีขั้นเป็นตอนเป็นของมัน กว่าจะถึงประตูชัยนะ มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไป ไม่ใช่ว่าจะยิงจาก เอ่อ หน้าโกนึงอีกโกนึงก็ไม่ได้ ก็ต้องเลี้ยงบอลนะ แล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในเรื่องของการเงินทุกอย่างมันมีแก้ไขได้ มีการ เอ่อ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เงินบางอย่างไม่จำเป็นต้องใช้หนี้ทั้งหมดเลย เออ อาจจะต้องใช้หนี้ อ่า ส่วนหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เรื่องของหนี้สินหรือเรื่องของรายจ่ายต่างๆ ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ๆ แต่แบ่งสรรปันส่วนให้ดี เออ เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ ให้เรื่องของการเงินเนี่ยมีช่องทางมีหนทางที่ดีขึ้นนะครับ อย่างที่สองว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระแม่สุรสวตีนะครับ ไพ่ขึ้นสติปัญญานะ คุณจงมีสติปัญญาเพื่อจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องที่เกิด เรื่องของการเงินก็ดี เรื่องของการคุมรายจ่ายให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม หรือไม่ให้เกิดรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ ดูซิ แล้วไพ่ขยายว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นต่อสู้นะเออไพ่คือเป็นนักมวยนะการต่อสู้การเผชิญหน้าเออเผชิญหน้ากับความเป็นจริงโดยใช้สติปัญญานี่แหละนะครับในเรื่องของเอ่อการเงินที่ต้องใช้จ่ายอยู่ในปัจจุบันหนี้สินต่างๆที่ตามมานะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆหรือการใช้สติปัญญาเพื่อจะเผชิญหน้าในการที่เมื่อมีกิเลสเข้ามาอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นตามใจตัวเองอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังแล้วก็ตั้งสติตัวเองเนี่ยให้ดีมากขึ้นจะได้ประคับประคองในเรื่องการเงินให้ดีขึ้นหรือเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจะได้เงินไม่ขาดมือนะครับอ่ะมาดูซิอย่างที่สามว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพยาพิเภกนะครับไพ่ขึ้นพิเภกบ่งบอกในเรื่องของการใคร่คำนวณนะในเรื่องของการศึกษานะครับในเรื่องของการคาดการณ์อนาคตหรือการที่คุณวางแผนอนาคตให้ดีในเรื่องของการเงินการวางแผนสิ่งนี้มันจะมาจากอะไรมาจากอดีตที่ผ่านพ้นมานะครับเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วความผิดพลาดต่างๆจะทำให้คุณเนี่ย เห็นถึงปัญหาเห็นถึง การแก้ไขปัญหาอย่างไรให้การเงินตัวคุณดีขึ้นนะครับอ่ะไพ่ขยายว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นหัวเราะนะครับในเรื่องของการแก้ไขก็ตามเนี่ยนะมันมาจากการที่คุณต้องดูจากข้อผิดพลาดดูจากความเผลอเรอต่างๆนะไพ่ขึ้นหัวเราะบ่งบอกเรื่องของการทำให้มันเกิดความสุขมากขึ้นทำให้มันเกิดการแก้ไขที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ยิ้มไปกับปัญหาเออไม่ใช่ว่าเป็นคนบ้านะแต่คุณก็ต้องยิ้มในสิ่งที่มัน ให้ปัญหาทุกปัญหามันไม่เป็นเรื่องที่หนักใจเพราะหนักใจเครียดไปมันคิดอะไรไม่ออกแล้วเนี่ยการที่คุณรู้จัก ตัวตนรู้จักปัญหารู้จักอดีตจะทำให้คุณยิ้มได้มากยิ่งขึ้นเออเป็นการเพิ่มปัญหาหรือยิ้มรับสู้กับปัญหานั่นเองนะครับแล้วเนี่ยในเรื่องวิธีในเรื่องของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะให้เงินไม่ขาดมือมากขึ้นอย่างแรกคุณต้อง แก้ไขให้ถูกต้องมากขึ้นสองคือการใช้สติปัญญาสามคือการล่วงรู้อนาคตหรือการไตร่ตรองนะให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการหาเงินหาทองให้เกิดความสำเร็จดังนั้นจะทำให้เงินของคุณเนี่ยไม่ขาดมือมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของระวังเงินนะครับจะหมดไปกับอะไรเออนะในกลุ่มนี้นะกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยซิเงินจะหมดไปกับเรื่องอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นหุ่นฟางนะไม่ใช่หมดไปการเล่นของใดๆทั้งสิ้นนะเออไม่ต้องคิดไปไกลนะเอ่อไพ่ขึ้นในเรื่องของการใช้จ่ายตามใจใช้จ่ายตามกิเลสซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นอยากไปนู่นก็ไปอยากทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่ได้ดูถึงเงินในกระเป๋าเลยเนี่ยต้องระวังให้ดีนะใครที่ช้อปปิ้งเก่งๆเออซื้อของเก่งๆในช่วงนี้เบรกเอาไว้บ้างนะไพ่ขึ้นแล้วนะคุณต้องมีสติปัญญาในการใช้จ่ายมากขึ้นมันจะหมดไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของเนี่ยไพ่ขึ้นเกี่ยวเบ็ดเลยนะเออมีคนมาหยิบยืมเงินเออหมดไปกับคนที่เหมือนมาขอความช่วยเหลือเออแล้วเขาก็โกงหายไปเป็นกลีบเมฆเลยไม่มาหาคุณเลยแม้แต่เป็นคนใกล้ตัวก็ดีในช่วงนี้ก็อย่าพึ่งแล้วกันอย่าพึ่งให้ใครมาหยิบยืมเงินนะเออก็เบรกเบรกเอาไว้หรือว่าเลี่ยงๆเอาไว้จะดีกว่านะครับ สามไพ่ขึ้นชะงักปักหลังนะครับมีแต่ทรยศหักหลังนะเนี่ยนะมีเรื่องของปัญหาที่เข้ามาในเรื่องงานก็ดีนะเกิดความเสียหายจากความเผลอเรอเกิดการจากการขาดสติแล้วมันต้องไปชดใช้เออมันต้องไปใช้จ่ายเรื่องหรือมันเป็นโอกาสที่เหมือนของเสียของพังต่างๆมันทำให้มันเป็นเหมือนชะงักปักหลังที่มันแก้อะไรไม่ได้นะรวมไปถึงใครที่มีหนี้สินนะจัดสรรดีๆเรื่องรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นคือหนี้สินเหมือนมาทวงนะเป็นชะงักที่ปักหลังที่คุณต้องค่อยๆแก้ค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะเรื่องรายจ่ายมันจะ เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของการลงทุนดีกว่าเออลงทุนช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลงทุนช่วงนี้นะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นทางแยกเป็นทางเลือกนะเนี่ยนะในเรื่องของการลงทุนให้คิดดีๆใช้สติให้มากๆนะครับไพ่ขึ้นเป็นของมีค่านะครับดูในเรื่องของทรัพย์สินดูในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยมีเงินลงทุนมากแค่น้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับเอ่อไพ่ขึ้นเป็นคว้าชัยนะครับเป็นการตัดสินใจที่ดีเพราะว่าเอ่อมันต้องคำนวณหลายอย่างในเรื่องของหนี้สินก็ดีในเรื่องของการใช้สติปัญญาในการจัดการแก้ไขถามว่าลงทุนได้ไหมไพ่ขึ้นว่าลงทุนได้แต่ไม่ควรเยอะมากจนเกินไปหรือถ้าหากพรุ่งนี้คุณรู้สึกยังลำบากยังไม่พร้อมก็หยุดเอาไว้ก่อนเพราะคุณยังเป็นคนที่ยังเลือกได้นะครับคือลงทุนมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นจะแบบเยอะมากนักสักเท่าไหร่เป็นการศึกษาเรียนรู้ไปก่อนก็จะดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสให้เงินเนี่ยไม่ขาดมือมากขึ้นนะครับดูซิว่าทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นทำบุญบ้านนะครับในช่วงนี้นะการที่คุณเสริมพลังงานเงินที่มีความปังมากขึ้นเนี่ยลองทำบุญบ้านดูนะเอออาจจะไม่ทำแบบเยอะแยะเสียเงินเยอะก็ได้นะให้คุณเอ่อนิมนต์พระ หนึ่งรูปเอ่อสามรูปนะ เก้ารูปนะแล้วแต่ความสะดวกนะแต่ว่ามันเป็นในสิ่งที่คุณเอง สามารถที่จะเลี้ยงพระง่ายๆหรือว่า คุณไปเอาสังฆทานมาเออไปเอาซื้อสังฆทานมาจากที่ว่าจัดสังฆทานเองก็ได้นะครับแล้วก็ตั้งไว้ตามจุด บ้านของคุณนะครับแล้วก็ให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านนะครับร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณไปด้วยเป็นการทำบุญบ้านแบบเล็กๆเออแล้วเมื่อคุณวางตามจุดบ้านแล้วเนี่ยก็นำของเหล่านั้นไปถวายสังฆทานตามวัดวาอารามนะครับเป็นการที่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือว่าเทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับได้อนุโมทนากับบุญที่คุณทำนั่นเองนะครับ สอง ไพ่ขึ้นเป็นจุดธูปสิบหกบอกนะ สิบหก ดอกบอกกล่าวเทพเทวานะ อันนี้เป็นการเปิดพลังงานนะ ถิ่นฐานที่อยู่ที่ทำงานของคุณนะครับ ทำให้คุณเปิดทรัพย์นะ เปิดโชค เปิดลาภของตัวคุณเนี่ย ให้โอกาสต่างๆดีขึ้น หรือเรื่องของหนี้สินให้มีโอกาสมีคนมาหนุนนำช่วยเหลือมากขึ้นนะครับ การจุดธูปเพื่อให้เทพเทวาลงมาช่วยเหลือ หรือให้เทพเทวาเหมือนมีฟ้าที่มีตามากขึ้น ให้คุณมีโอกาสมีพลังงานที่ดี และมีเงินที่ไม่ขาดมือมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับ อยากจะบอกหรือแนะนำอะไรคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสามข้อ เพื่อช่วยให้เงินไม่ขาดมือผ่านไพ่สิทธิกัลยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นแมงสี่หูห้าตานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความสำเร็จนะ พลังงานของการเรียกทรัพย์เนี่ยไพ่ขึ้นชัดเจน พลังงานของความขยัน โชคมาจากความขยัน พลังงานของการอยู่ในศีลในธรรม ดังนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์บอกให้คุณอยู่ในศีลในธรรมนะ เมื่อคุณมีศีลคุณจะได้ด้วย เต็มบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์นะ ทรัพย์ทางภายนอก ทรัพย์ทางภายใน ทรัพย์ทางเงินของตัวคุณ เมื่อคุณมีศีลมีธรรมนะ แนะนำให้คุณไปไหว้นะครับ แม่สู่ห้าตาที่วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว จังหวัดเชียงรายนะ ให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำให้คุณมีความสำเร็จความร่ำรวยมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สองไพ่ขึ้นเป็นพยมนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของกฎแห่งกรรมนะ กรรมอันใดที่เคยทำ กรรมอันใดที่คุณได้พบได้เจอได้พบได้ผ่านนะครับ ทุกๆอย่างมันล้วนแล้วนะลิขิตมานะครับ ให้คุณไปขอพรดีกว่า เออ ไปขอพรกับทานท่านพญายมนะครับ ที่วัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะ ให้ท่านปกปักรักษานะครับ สิ่งใดที่เกิดสิ่งใดที่เป็นให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำช่วยเหลือนะครับ สามไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับ พระศิวะปัดเป่านะอุปสรรคเคราะห์กรรมทั้งหมดทั้งมวลนะ รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่คุณทำให้คุณยึดมั่นในคุณงามความดี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักรักษาเรื่องของการเงินเรื่องของปัญหาจะคลี่คลายไปได้นะครับ แนะนำให้คุณไปไหว้พระศิวะนะครับ ที่บิ๊กซีราชดำเนิน ให้ท่านปกปักรักษา ปัดเป่าสิ่งร้ายๆปัดเป่าสิ่งไม่ดี ให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีได้มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูกลุ่มที่สองนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วยราศีกุม ราศีมีน ราศีเมษ ราศีเมถุน และราศีกรกฎนะครับ มาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ เพื่อให้เงินเนี่ยไม่ขาดมือมากขึ้นนะ ให้เปอร์เซ็นต์มากขึ้นเนี่ย ดูซิจะทำอย่างไรนะ มาดูทั้งสามอย่างนะครับ อย่างแรก ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เท้าทศรถนะครับ พลังงานเท้าทศรถคือในเรื่องของการเดินสายกลาง เออ ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในการเดินสายกลาง เพื่อจะให้พลังงานในเรื่องของการเงินตัวคุณเนี่ยไม่ขาดมือมากขึ้นนะ ในการที่คุณพอมีพอกินพอใช้นะ ไม่ต้องใช้อะไรที่มันฟุ้งเฟ้อมากเกินไป ไม่ทำตามใจกิเลสจนเกินไปนะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีการลดละเลิกกันบ้าง อ่ะ มาดูซิว่าไพ่ขยายว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ปรงแล้วก็หาทางออกนะเออในเรื่องของพลังงานของการปรงนะปรงคือไม่ต้องไปอยากได้อยากมีอะไรเยอะนะครับทุกอย่างมันหาทางออกได้ในเรื่องของเงินในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของหนี้สินอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันจะมีโอกาสมีพลังงานที่มันเริ่มเปิดนะได้ดียิ่งขึ้นแล้วแต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่แบบเต็มร้อยไม่เต็มที่เพียงแค่คุณต้องค่อยๆแก้ค่อยๆหาทางออกเพียงแค่อยากที่จะสร้างหนี้เพิ่มสร้างการเสียเงินเพิ่มเท่านั้นเองนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระศุกร์ห้อยหัวนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องความอดทนอืมนะการที่คุณจะอดทนรอได้นะครับในเรื่องของเงินต่างๆที่บางอย่างยังยังไม่ได้นะในห่วงช่วงนี้แต่มันจะมีโอกาสได้ในอนาคตนะครับอ่ะไพ่ขยายว่าอย่างไรนะสิ่งที่รอคอยนะครับสิ่งที่อดทนไพ่ขึ้นหนังสือนะเออในช่วงนี้จะซื้ออะไรหรือเปล่าซื้อหนังสือหรือซื้ออะไรที่มันต้อง pre-order หรือเปล่าเออมันเป็นการรอคอยมีการที่ต้องศึกษาไปก่อนหรือคุณจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ศึกษาไปก่อนอย่าเพิ่งไปเร่งไปรีบนะมันเป็นช่วงจังหวะที่มันต้องรอคอยแล้วจึงทำให้เกิดผลกำไรหรือลงทุนอะไรในช่วงนี้มันเป็นการลงทุนแล้วรอคอย และมันเป็นรอคอยเป็นหลักเดือนไม่ใช่เป็นหลักวันนะครับมันเลยทำให้ยังไม่ได้เงินณตอนนี้มันเป็นจุดที่ยังทำอะไรมากไม่ค่อยเยอะแต่เป็นจุดที่คุณศึกษาเรียนรู้เพื่อจะมีความเก่งกาจและเตรียมพร้อมที่จะรับเงินในอนาคตมากกว่านะครับ มาดูสามว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระกาฬนะครับไพ่บ่งบอกในเรื่องของ ความแปรเปลี่ยนเออการแปรเปลี่ยนในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของการใช้จ่ายเออในเรื่องของการปรับเปลี่ยนลองดูว่าเอ้ยปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรและอะไรควรที่จะแก้ไขให้ไปที่ทางที่ดีมากขึ้นนะครับอ่ะตรงนี้ไพ่ขยายว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขยายไพ่ขึ้นเป็นแต่งหน้านะครับในเรื่องของรายจ่ายเออมีรายจ่ายเกี่ยวกับการแต่งหน้าแต่งตัวหรือเปล่านะเออคือมันเป็นในสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงในรายจ่ายที่มันมากเกินไปหรือรายจ่ายตามใจตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างนะอะไรที่มันเอ้ยไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้แต่มันเหมือนต้องซื้อตลอดแบบเนี้ยก็อ่าโอเคพอเดือนนี้เอาไปก่อนเอออะไรที่ไม่สมควรจ่ายอะไรที่มันต้องถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนบางคนเออมันเป็นการใช้ฟุ้งเฟ้อบางสิ่งบางอย่างเก็บเงินเอาไว้ลงทุนเก็บเงินเอาไว้ทำอย่างอื่นก็มีโอกาสจะดีต่อการเงินตัวคุณมากกว่าก็ต้องลองดูเพื่อจะเพิ่มโอกาสนะให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเงินไม่ขาดมือมากขึ้นแล้วเนี่ย ให้คุณเดินทางสายกลางอยู่อย่างพอเพียงนะครับสองไพ่ขึ้นให้อดทนรอเพื่อจะให้ได้สิ่งที่ดีกว่าสามไพ่ขึ้นในเรื่องของการแปรเปลี่ยนเพื่อจะพัฒนาตัวเองนะครับนั้นเมื่อคุณทำสามสิ่งนี้จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เงินเนี่ยไม่ขาดมือมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าระวังนะเงินหมดไปกับอะไรเออมาดูซินะสำหรับคนที่อยู่กลุ่มที่สองนะครับเงินจะหมดไปกับอะไรไพ่ขึ้นเป็นเพชรโอ้โหในช่วงนี้มีการวางแผนจะซื้อของอะไรใหญ่ๆหรือเปล่านะไพ่ขึ้นเป็นเพชรหรือคุณจะซื้อเพชรหรือเปล่าจะลงทุนเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับทองเกี่ยวกับเพชรเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าเออไพ่ขึ้นในเรื่องของการจะหมดไปเกี่ยวกับการลงทุนนะซื้อของใหญ่นะครับก็มันเป็นการที่ต้องวางแผนให้รอบคอบนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสียเงินนะในเรื่องของการซื้อรถอ่ามีมามีกุญแจรถด้วยหรือนะมีการซื้อมาขายไปจะลงทุนอะไรบางอย่างหรือว่าเป็นในจุดที่ต้องเสียเงินให้ใครสักคนนะครับหรือการยืมยืมเงินเออมีใครมายืมเงินคุณหรือเปล่าก็เลยมีข้อต่อรองข้อตกลงร่วมกันนะครับ สามไพ่ขึ้นปลดล็อกนะครับไพ่ขึ้นปลดล็อกบ่งบอกในเรื่องของรายจ่ายที่มันตามใจเออการซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหมดทั้งมวลเริ่มมีรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นนะมันจะต้องมีการเอ่ออยากที่ต้องใช้สติให้มากยิ่งขึ้นเพราะรายจ่ายบางทีมันออกไปเนี่ยเออไม่รู้ตัวเลยบางทีมันใช้จ่ายตามใจอยากได้นู่นอยากได้ได้นั่นนะต้องโฟกัสในสิ่งที่ทำและเงินมันจะได้ไม่ขาดมือไปเรื่อยๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการลงทุนดีกว่านะเออช่วงนี้ลงทุนจะดีหรือไม่นะครับ ในเรื่องของการลงทุนนะครับไพ่ขึ้นเป็นกัดคอในช่วงนี้มันเหมือนมีเรื่องของการต่อรองเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วต่อรองมันมาเกี่ยวกับการใช้เงินของตัวคุณด้วยนะมันมีความเชื่อมโยงกันเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นสมาธิต้องใช้สติให้มากๆในเรื่องของเอ่อการลงทุนต่างๆเพราะว่ามันมีเรื่องของกิเลสเข้ามาว่ามันเออมันมันก็มีความอยากแหละว่าเออลงทุนแล้วมันต้องได้เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ซึ่งในช่วงนี้มันยังไม่ได้แบบตามดั่งใจคุณซะทั้งหมดแต่ถามว่ามันจะได้เงินก้อนโตไหมมีโอกาสได้เงินก้อนโตแต่ว่ามันต้องใช้การศึกษาต้องใช้การเรียนรู้ต้องใช้คนให้คำปรึกษาเพื่อจะ ดิวเออในเรื่องของธุรกิจดิวในเรื่องของการลงทุนให้มันเกิดบังเกิดความสำเร็จมากขึ้นก็อย่าประมาทก็แล้วกันนะถามว่าลงทุนได้ไหมลงทุนได้แล้วก็ดีด้วยแต่ก็อย่าประมาทในการลงทุนก็เพียงพอนะครับ มาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อจะเพิ่มโอกาสให้เงินไม่ขาดมือมากยิ่งขึ้นนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ถวายอัฐบริขารกับพระบทใหม่นะครับในช่วงนี้ก็หาเวลาขวัดขวานะไปทำบุญเกี่ยวกับพระบทใหม่ไปทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์เพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณดีขึ้นนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวกับแม่ชีเออมีพระแล้วก็แม่ชีหรือเป็นเทพที่กับผู้หญิงนะหรือการทำสมาธิทำกรรมฐานนะครับเพื่อจะหนุนนำให้พลังงานตัวคุณเนี่ยแหละมีบุญกุศลมีพลังงานของศีลนะศีลห้าครบนะเมื่อศีลห้าครบเนี่ยมันเป็นโภคทรัพย์ที่ส่งเสริมในเรื่องของทรัพย์ส่งเสริมในเรื่องของเงินที่ไม่ขาดมือมากขึ้นเมื่อคุณไปถวายทั้งอัฐบริขารแล้วก็ไปทำบุญเกี่ยวกับแม่ชีหรือเทพที่เป็นผู้หญิงก็จะหนุนนำให้ชีวิตในเรื่องการเงินคุณดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะอยากจะบอกหรือแนะนำอะไรกับคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสามข้อเพื่อช่วยให้เงินไม่ขาดมือมากขึ้นผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ทุรคาเสริมพลังอำนาจความแข็งแกร่งความเข้มแข็งสติปัญญานะพร้อมที่จะฝ่าฟันพร้อมที่จะลุยนะครูบาอาจารย์บอกให้ลุยเพื่อจะ สร้างพลังงานนะเออในเรื่องของการดึงดูดทรัพย์ดึงดูดเงินให้เกิดความไม่ขาดมือมากขึ้นแนะนำให้คุณไปไหว้พระแม่ทุรคานะครับที่วัดแขกศรีลมเพื่อให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับ สองไพ่ขึ้นไต่เสี่ยวโจวนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของเจ้าพ่อเฮงเจียนะในเรื่องของการใช้ไหวพริบปฏิภาณความสำเร็จต่างๆขึ้นอยู่กับการใช้ความเฉลียวฉลาดขึ้นอยู่กับสติปัญญาของตัวคุณแนะนำนะเรื่องของการที่คุณต้องมีสติในการใช้ชีวิตในเรื่องการใช้เงินให้มากๆเพื่อจะให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นรวมไปถึงนะครับให้คุณไปไหว้ท่านไต่เสี่ยวโจวนะครับที่ที่ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับสวนปักสิบเก้านะครับให้ท่านปกปักรักษานะหนุนนำให้คุณนะมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความ มุ่งหวังอะไรก็ได้ตามดักที่คุณต้องการนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องของพระราหูนะครับพลังงานพระราหูบ่งบอกในเรื่องของเอ่อการลุ่มหลงมัวเมานะกิเลสหรือใช้ใจตามใจนะอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ทำตามใจตัวเองไม่ได้ทั้งหมดต้องมีสติต้องมีคนให้คำปรึกษาแนะนำให้คุณไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐมนะครับให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำให้คุณรอดพ้นอุปสรรคต่างๆนานาหรือลงทุนอะไรก็ตามให้มันมีโอกาสมีพลังงานความสำเร็จมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูกลุ่มที่สามนะซึ่งกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วยราศีธนูนะครับ วิธีการทำให้เปอร์เซ็นต์เงินไม่ขาดมือเนี่ยมากขึ้นนะครับสามสิ่งจะทำอย่างไรเออมีทั้งสามอย่างนะดูซิอย่างแรกนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการ อดทนนะอดทนอดกลั้นในการกระทำนะอดทนอดกลั้นในเรื่องของสิ่งที่อยากจะให้มันดีขึ้นอยากให้มันได้มากมากยิ่งขึ้นกว่านี้บางสิ่งบางอย่างมันก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็เป็นพลังงานที่หากอยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องวางแผนแล้วก็ดูในเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นบ้างเรายากลำบากในเรื่องอะไรมาก็นำมาพัฒนาตัวเองให้ในเรื่องโอกาสในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การเงินที่ไม่ขาดมือเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับไพ่ขยายไปอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของความหลงไหลอืมมันมันมามันมักมากับความใช้กิเลสเออมันมากับการใช้จ่ายมันมากับการที่คุณเอ่อวางแผนเอาไว้ทำนู่นทำอย่างนี้หลงไหลอยากทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้นะครับซึ่งสิ่งนี้มันต้องอดทนต่อกิเลสเอออดทนต่อความอยากได้อยากมีอยากเป็นเดี๋ยวมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ลดได้ด้วยนะเออเคยขึ้นมาก่อนเลยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคุณอยากจะให้เงินไม่ขาดมือเนี่ยมันก็เป็นการที่คุณอยากไปตามกิเลสนะแล้วก็ใช้สติในการใช้จ่ายมากขึ้นจะทำให้ อยู่เฉยๆเดิมๆเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับอ่ะอย่างที่สองว่าจะไป ไพ่ขึ้นมาเสวตานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของแนวทางเออได้แนวทางในเรื่องของดูลู่ทางดูแนวทางดูช่องทางต่างๆนะโอกาสต่างๆอยู่ที่คุณเนี่ยจะคอยจะคว้าหรือมันจะมีคนมาช่วยเหลือให้คุณเนี่ยได้รับโอกาสนะช่องทางต่างๆเรื่องของการเงินที่มันมีความพอกพูนเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขยายไพ่ขึ้นในเรื่องของสังสรรค์มันจะมาจากคนรอบข้างมันจะมาจากคนที่คุณไปพบไปเจอนะการสังสรรค์การไปที่นั่นที่นู่นที่นี่เนี่ยมันก็มีทั้งรายรับมีทั้งรายจ่ายและไปเจอคนก็มีรายจ่ายแต่เมื่อมันมีการเจอคนเนี่ยมันจะมักมาจากเรื่องของโอกาสอย่าไปอย่างเดียวที่มันสูญเสียโอกาสนะอย่าไปเที่ยวอย่างเดียวโดยที่ไม่ไปเสริม connection เสริมคนหรือเจอบุคคลเลยก็ต้องเสริมในการที่เมื่อเจอคนแล้วก็ต้องให้ได้งานต้องให้ได้การต่อยอดในเรื่องของการเงินด้วยนะครับอ่ะมาดูซิอย่างที่สามว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับอารมณ์เออปรับอารมณ์ให้มีไม่ต้องตื่นเต้นเกินไปไม่ต้องทุกข์เกินไปไม่ต้องสุขเกินไปอยู่อย่างพอดีพอดีนะเพื่อที่จะทำให้คุณมีความเยือกเย็นเพื่อจะทำให้คุณมีสติในการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นหรือว่าการจะทำอะไรก็ตามหากคุณมีความเยือกเย็นมันจะมีสติในการโอเควันนี้จะควรทำอะไรยังไงแก้ไขแบบไหนก็จะ หาทางออกในทุกเรื่องทุกอย่างได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขยายว่าอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นเร่งรีบเออนะเยือกเย็นไม่ต้องเร่งรีบนะไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะขาดสติเมื่อขาดสติแล้วเนี่ยมันจะเกิดความผิดพลาดเยอะนะเรื่องรายจ่ายต่างๆอย่ารีบจ่ายพอรีบจ่ายไปปุ๊บมันไม่ดูว่าจ่ายไปเท่าไหร่จ่ายไปกับใครบ้างสุดท้ายแล้วมันทำรายรับรายจ่ายไม่ได้สุดท้ายแล้วมันเสียกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือเร่งรีบมากเกินไปรีบไปซื้อนู่นรีบไปซื้อนี่รีบไปทำงานนะมันก็มีเรื่องรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นที่มันมากกว่าที่คุณเอ่อคิดบางสิ่งบางอย่างก็ มันจะทำให้ มีเรื่องของการเสียเงินเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเนี่ยการที่คุณจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือการที่คุณทำให้เงินไม่ขาดมือนะครับอย่างแรกอดทนอดกลั้นต่อกิเลสสองคือในเรื่องของการดูลู่ทางดูแนวทางจากผู้คนที่เข้ามาสามไปคือในเรื่องของการปรับอารมณ์แล้วก็อย่าเร่งรีบจนเกินไปสามสิ่งนี้จะทำให้เปอร์เซ็นต์การเงินของทุกคนเนี่ยไม่ขาดมือมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าการเงินของคุณนะครับเงินจะหมดไปกับอะไรนะครับ ดูซิว่าระวังนะเงินจะหมดไปกับอะไรไพ่ขึ้นไขว่คว้าเออเงินหมดไปกับสิ่งที่คุณอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากไขว่คว้ามันเคยที่จะไม่มีมันเคยที่จะไม่ได้มันเคยที่จะอยากได้แบบนั้นแบบนู้นแบบนี้นะบางทีมันเป็นไปตามกิเลสตัวเองนะด้วยความหลงใหลด้วยความอยากได้เนี่ยมันเลยทำให้มันเสียไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องสิ่งเยอะนะครับใช้จ่ายส่วนตัวนะเสื้อผงเสื้อผ้านะของใช้ส่วนตัวช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆระมัดระวังให้ดีนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของเสียไปกับคนนะเออมีคนซุบซิบนินทามีคนมาเป่าหูนะไอเนี่ยต้องใช้จ่ายนะไอต้องซื้อนะเออไอนี่ก็ต้องทำนะหรือมีคนแบบมาขอความช่วยเหลือมากระซิบหูนะเอ้ยขอยืมเงินหน่อยสินะทักมาแล้วขอยืมเงินหน่อยสินะช่วงนี้เธอดูรวยนะเออ นะเออเธอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออขอยืมเงินหน่อยเออมันจะเสียไปได้หากใจอ่อนนะครับระวังให้ดี สามไพ่ขึ้น ผู้เฒ่าคนแก่นะเออพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะบ่งบอกอะไรบ่งบอกเรื่องของสุขภาพเสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพนะการดูแลรักษาสุขภาพหรือซื้อเกี่ยวกับพวกวิตามินกินนะหรือการไปฉีดผิวการไป เอ่อบำรุงร่างกายต่างๆหรือการไปดูแลนะครอบครัวบุพการีต่างๆถามว่าดีไหมดีไม่ใช่ว่าไม่ให้ไปทำนะแต่ทุกอย่างมันก็ต้องมี ค่าใช้จ่ายที่คุณต้องคุมให้ดีก็แล้วกันนะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็มีความพอดีได้ไม่ใช่ทำจนหมดตัวเลยก็ไม่ค่อยดีนักนะครับ มาดูในเรื่องของการลงทุนดีกว่าเออลงทุนช่วงนี้นะครับนะดีไหมเออดูสิการลงทุนดีไหม ไพ่ขึ้นเป็นอุปสรรคนะครับเรื่องของการลงทุนก็ต้องดูถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตามเหตุตามผลในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะไพ่ขึ้นในเรื่องของไสยศาสตร์ในเรื่องการลงทุนในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องคิดเยอะๆนะเหมือนมันมีเงินเข้ามาแล้วหากคิดไม่เยอะมันจะหมดไปได้ไวและหมดไปแบบทีละมากๆมากกว่าถามว่าลงทุนแล้วมันได้เยอะมันมันได้เยอะนะแต่พอได้เยอะแล้วเนี่ยมันอย่ามือเติบจนเกินไปค่อยๆลงทุนดีกว่านะครับหรือก็ค่อยๆศึกษาดีกว่าเพราะมันต้องศึกษาจากผู้คนคนรอบข้างที่เข้ามายิ่งทำให้เอ่อเพิ่มในการตัดสินใจการลงทุนเนี่ยให้ดีขึ้นหรือไม่เจอปัญหาหรือไม่ผิดพลาดได้มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูวิธีการสะสมแต้มบุญดีกว่านะเพื่อจะเพิ่มโอกาสให้เงินไม่ขาดมือมากขึ้นนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นศีลห้าเอออยู่ในศีลห้านี่แหละนะครับเมื่อคุณมีศีลนะศีลทำให้คุณมีโภคะเออโภคะนะโภคะสัมปทานะศีลทำให้คุณมีทรัพย์ศีลทำให้คุณมีเงินมีทองเมื่อคุณอยู่ในศีลห้านะศีลห้าพอแล้วนะทำให้คุณมีความร่ำรวยเงินไม่ขาดมือมากขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นขัดพระเช็ดพระที่วัดนะครับอืมนะก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญนะทุกรูปแบบนะมีโอกาสก็ลองขัดพระเช็ดพระที่วัดที่บ้านคุณก็ได้เพื่อจะเสริมความสง่าเสริมราศีนะให้ดึงดูดทรัพย์นะเงินไม่ขาดมือมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับอยากจะบอกหรือแนะนำอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสามข้อเพื่อช่วยให้เงินไม่ขาดมือมากขึ้นผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์นะความเมตตาเมตตาต่อคนรอบข้างนะครูบาอาจารย์บอกให้คุณจงมีความเมตตาต่อผู้คนคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่นะจะทำให้คุณได้โชคได้ โอกาสจากผู้คนการเงินต่างๆนะให้พลังงานที่ดีนะรวมไปถึงให้คุณไปไหว้ท้าววิรูปักษ์นะคุณสามารถไปไหว้ได้ที่เกสรวิลเลจนะที่นั่นก็จะเป็นท้าวจักรวาลทั้งสี่ทั้งสี่ทิศเลยนะจะมีท้าววิรูปักษ์นะครับมีท้าวเวสสุวรรณมีท้าวทศรถมีท้าววิรุฬหกมีครบสี่ทิศเลยนะคุณก็สามารถไปขอพรกับท้าววิรูปักษ์ที่นี่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของไส่สิงเอียะนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความรุ่งโรจน์ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับเออให้คุณไปไหว้เทพเจ้าไส่สิงเอียะที่วัดมังกรนะจะเสริมพลังงานในเรื่องของความรุ่งโรจน์ความมั่งคั่งร่ำรวยครูบาอาจารย์นะมาคอยหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณแล้วนะครับขอให้คุณเนี่ยไปหาท่านอยู่ในศีลในธรรมก็เพียงพอนะครับ สาม ไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมอืม ไหว้พระพรหมเนี่ยช่วยได้นะแต่พระพรหมนี่บ่งบอกอะไรบ่งบอกเรื่องของการที่สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณสร้างทำธุรกิจอะไรก็ตามเอาเงินไปลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยมีโอกาสสำเร็จนะแต่คุณก็ต้องเอ่อรอบรู้เอ่อศึกษาเรียนรู้ให้เก่งกาจมากขึ้นโอกาสต่างๆเริ่มจะมีมาเริ่มจะสำเร็จแล้วนะครับก็อย่ารีรอทำด้วยความตั้งใจแนะนำให้คุณไปเอ่อไหว้พระพรหมนะที่แยกราชประสงค์นะให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำนะสิ่งที่คุณคิดจะสมหวังดังใจและสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ